สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอการสอนการตั้งค่าโทรศัพท์มือถือ วันนี้นะครับ อยู่กับคุณครูสมใจนะครับ วันนี้ครูใจจะมาสอนให้นักเรียนนะครับ ได้รู้จักการตั้งค่าโทรศัพท์มือถือด้วยตนเองนะครับ กรณีที่นักเรียนซื้อโทรศัพท์มือถือมาใหม่นะครับ หรือในกรณีที่นักเรียนนะครับล้างเครื่องโทรศัพท์มือถือใหม่นะครับ เราก็จะต้องมาทำทำการตั้งค่าแล้วก็ เชื่อมโยงบริการของ google นะครับกับอีเมล บัญชีอีเมลของ google นะครับของเราเพื่อใช้บริการแอปพลิเคชันทั้งหมดของ google นะครับ มาดูกันเลยนะครับว่าเราจะใช้การตั้งค่าโทรศัพท์มือถืออย่างไรนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำการตั้งค่าโทรศัพท์มือถือให้ใช้บริการของ google ได้นะครับ ครูใจจะขอนำทุกคนนะครับไปทำการตั้งค่าเครือข่ายอินเทอร์เน็ตก่อนนะครับ เพราะว่าในการเชื่อมโยงกับ google นั้นนะครับ เราจะต้องใช้บริการอินเทอร์เน็ตนะครับ การใช้บริการอินเทอร์เน็ตนั้นมี สอง แบบก็คือ หนึ่ง นะครับ ถ้าโทรศัพท์ของท่านนะครับ ได้ใช้บริการ สามจี หรือ สี่จี นะครับ สามารถที่จะเชื่อมต่อได้เลย แล้วก็ใช้บริการได้เลยนะครับ แต่ถ้าโทรศัพท์ของท่านไม่รองรับในเรื่องของ สามจี หรือ สี่จี ในตอนนี้นะครับ อาจจะไม่มีโปรโมชั่นนะครับ เรื่องของอินเทอร์เน็ตนะครับ ท่านสามารถที่จะเชื่อมต่อกับ Wi-Fi หรืออินเทอร์เน็ตไร้สายได้นะครับ ครับ หลังจากที่เราได้เชื่อมโยง โทรศัพท์ของเรานะครับ กับเครือข่ายอินเทอร์เน็ตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็เข้าสู่กระบวนการตั้งค่าโทรศัพท์มือถือนะครับ ให้เรา คลิกเลือกไปที่เปิดแอปพลิเคชันขึ้นมานะครับ ไปที่เมนูการตั้งค่า นะครับ แล้วให้ scroll ลงไปนะครับ ที่เมนูที่ชื่อว่าบัญชี เลือกนะครับบัญชี เลือก เพิ่มบัญชีครับ ระบบจะให้ทำการเลือกนะครับ ในกรณีนี้เราจะเชื่อมโยงกับบริการของ google นะครับ ให้เราเลือก google ครับ ตอนนี้นะครับระบบจะทำการตรวจสอบนะครับว่า เราได้เชื่อมโยงกับอินเทอร์เน็ตแล้วหรือยังนะครับ ถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมีการ ปรากฏหน้าต่างที่มีการตรวจสอบของ Google นะครับ ให้เราทำการล็อกอินโดยการป้อนอีเมลนะครับ ในการป้อนอีเมลนี้นะครับ มีอยู่ สอง กรณีนะครับ ถ้าเราซื้อโทรศัพท์มาใหม่แล้วเราไม่มีอีเมลที่ใช้อยู่ก่อนหน้า เราสามารถที่จะสมัครนะครับ สมัครใหม่นะครับ สร้าง Account ใหม่ได้นะครับ ในกรณีนี้นะครับ ครูใจ จะใช้อีเมลที่มีอยู่แล้วนะครับ ใช้อีเมลที่มีอยู่แล้วในการ ทำการล็อกอินนะครับ ซึ่งเราได้สมัครผ่านระบบคอมพิวเตอร์มาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราทำการ เลือกนะครับ ป้อนอีเมลที่เรามีอยู่นะครับ ให้คลิกถัดไปครับ ระบบจะทำการตรวจสอบว่ามีอีเมลตอนนี้อยู่จริงหรือไม่นะครับ ถ้ามีก็จะให้ป้อนรหัสผ่าน ถ้ารหัสผ่านถูกต้องนะครับ ก็จะเข้าหน้าสู่เข้าสู่หน้าจอนะครับ การกำหนดนะครับในการให้บริการและนโยบายส่วนบุคคลให้เราทำการยอมรับนะครับ แสดงว่าเราได้แสดงว่าเราได้ผ่านกระบวนการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้กดถัดไปครับ จะเข้าสู่หน้าต่างของการตั้งค่าข้อมูลการชำระเงินนะครับ ในกรณีนี้นะครับ เราไม่ได้ใช้บริการบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตนะครับ หรือเรียกการเก็บเงินจาก เอ ไอ เอส นะครับ เราคลิกที่ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็ดำเนินการต่อครับ ถ้าขึ้นหน้านี้แล้วนะครับ แสดงว่าเราสามารถที่จะใช้บริการของ google ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เป็นการเชื่อมต่อ ทีนี้นะครับเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเราสามารถที่จะใช้บริการของ Google ได้เรียบร้อยแล้ว นะครับ ให้เรา กด back ออกไปนะครับ กด back ออกไปนะครับ เพื่อ อ ทำการ เช็คนะครับ ในกรณีนี้นะครับ เราสามารถคลิกที่บริการของ Google ครับ แล้วเราก็เลือก ถ้าเราเชื่อมต่อได้แล้วนะครับ ก็จะปรากฏอีเมลที่ เรา มีอยู่นะครับ ตอนนี้กำลังซิงค์นะครับ อีเมล ถ้าขึ้นอีเมลแบบนี้แล้วนะครับ กรณีนี้เราแสดงว่าเราสามารถที่จะใช้บริการของ Google ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
Audio Jungle.